วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Vanilla Sky Bangpha ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชลบุรีได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะนอกจากจะอาหารหลักร้อยแล้วบอกเลยว่า วิวหลักพันล้านค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูก็วิวหลักพันล้านเป็นยังไงนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศวิวสุดปัง ทุกคนดูบรรยากาศคือช่วงพระอาทิตย์ตกดินคือสวยมากๆเลยค่ะโรแมนติกมากๆเลย cozy มากๆเลยทุกคน ของเครื่องดื่มเมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีเป็นพวกชาร้อนกาแฟร้อนกาแฟเย็น มีน้ำปั่นแล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตที่สำคัญบอกเลยว่าช็อกโกแลตปั่นอร่อยมาก แล้วใครสายดื่มนะคะ บอกเลยอย่าพลาดที่นี่เขามีค็อกเทลด้วยนะคะค็อกเทลสวยแล้วที่สำคัญไม่ใช่สวยแต่รูปนะคะ อร่อยด้วยค่ะทุกคนอย่าพลาดเลย อย่าพลาดเลยนะคะทุกคนแล้วคือมานั่งจิบฟินๆกับบรรยากาศนี่คือแบบที่สุดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในเมนูของอาหารบ้างนะคะ ว่ามีอะไรน่าทานบ้าง พวกอาหารทานเล่นก็มีเป็นพวกเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวป่ะหรือเมี่ยงลุยสวนแบบก็ของขึ้นชื่อของชลบุรีเหมือนกัน แล้วก็มีเป็นพวกส้มตำทอดคอหมูมีพวกแบบลาบ น้ำพริกแล้วก็เป็นพวก แกงส้มต้มยำไม่ใช่แกงส้มสิต้มยำต้มข่าฉู่ฉี่ แล้วก็มีพวกแซ่บๆก็จะมีเป็นพวกกุ้งแช่น้ำปลา พร่าเป็นพวกยำนะคะทุกคนที่สำคัญมีปลาทอดก็คือเขาจะหั่นมาให้เลยอาหารจานเดียวที่นี่นะคะมีให้เลือกเยอะค่ะก็มีเป็นพวกข้าวคลุกกะปิข้าวคั่วไก่ผัดไทยข้าวเผาสับปะรด ข้าวผัดปูข้าวหนำเลียบต่างๆนะคะทุกคน ส่วนของเมนู ฝรั่งนะคะก็จะมีซี่โครง pulled pork รวมชุดเซตรวมไส้กรอกลาซานญ่าแล้วที่สำคัญมีพิซซ่าพิซซ่าถูกมากทุกคนถาดละ250แล้วก็มีพวกสปาเกตตี้ต่างๆนะคะทุกคน น่าทานมากๆเลยเนาะ นี่ดูพวกสลัดอะไรอย่างนี้เขาก็มีนะคะทุกคน และที่สำคัญคาวแล้วเราต้องตบด้วยหวานค่ะมาดูในส่วนของเมนูของหวานค่ะก็จะมีเป็น Double Chocolate Signature แล้วก็มีเป็นพวกฮอกไกโด Red Velvet มัทฉะทุกคน ไอติมเขาก็มีนะคะเป็นเจลาโต้ไอศครีม จองข้างนอกไว้แต่คือมาถึงมันร้อนทุกคนก็เลยแบบมานั่งข้างในดีกว่าบรรยากาศตอนนี้คือหน้าร้อนประเทศไทยคือร้อนมากทุกคนบรรยากาศข้างในค่อนข้างนั่งสบายนะคะเหมาะกับมาทานกับครอบครัวเพื่อนหรือแบบ แฟนนะคะบรรยากาศนั่งสบายมากๆเลยเป็นโต๊ะแบบโต๊ะกลมๆอันนี้นะคะแนะนำให้เป็นทานพวกของหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทานข้าวคือนั่งเป็นโต๊ะยาวจะนั่งสบายกว่านะคะ นี่ค่ะทุกคนดูระหว่างรอคือวิวสวยมากๆเลย นี่ค่ะ แล้วจานแรกเราก็มาแล้วค่ะ สปาเกตตี้ ปลาเค็มนะคะทุกคน น่าทานมากๆเลยทุกคนดูดี ผัดมาได้ดีนะคะทุกคน แล้วก็ มาพร้อมมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวแล้วเดี๋ยวเราไปทานกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงกันนะ นี่ค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ นี่เลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะทุกคน อร่อยค่ะ จานที่2ของเราก็คือพิซซ่าค่ะ ตำสั่งชีส แฮมแอนด์ชีสนะคะ เพราะว่า นี่ดู นี่มาในขนาดแบบ 8 ชิ้น แล้วก็อีกจานนึงก็สั่งเป็นข้าวผัดสับปะรดดูน่าทานมากเลยทุกคน แบบจัดจานได้น่ารักมาก ก็น่าทานมีกุ้งอยู่3ตัว ต่อไปนะคะ เป็นกุ้งแช่น้ำปลา คือกุ้งตัวใหญ่แบบกำลังทานเลยค่ะทุกคน แล้วก็สั่งต้มข่าไก่คอหมู แล้วก็สั่งเป็นปลาทอดราดน้ำปลา มีมาพร้อมกับยำมะม่วงค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน แล้วก็นี้จะเป็นน่าจะเป็นลาบหรือผ้าลาบไก่ น่าจะใช่เนาะ แล้วก็เป็น มียำ แล้วก็มีเป็นไส้กรอก รวมไส้กรอก แล้วก็พิซซ่าอีกจานหนึ่งค่ะ ซี่โครงหมูทุกคน ตำก็สั่งมา ท็อปมาด้วย นี่คืออาหารรสชาติดีมาก อันนี้คือจะเป็นด้านนอกนะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะทุกคน ตำจองไว้ข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศวิวนี้ แล้วดูจะมีต้นแบบ ต้นไม้อันเนี้ย แล้วข้างบน ดูบรรยากาศทุกคนสุดจึ้ง วิวหลักล้าน อาหารหลักร้อยค่ะ ไม่มาได้หรอกทุกคน ดูบรรยากาศแบบ แล้วคือพระอาทิตย์ตกดินคือฟินมากเลยค่ะทุกคน แล้วมี signature highlight ก็คือต้องไปถ่ายตรงมุมตรงนั้น แต่ว่าคนเยอะต้องก็เลยไม่ได้ไปถ่าย มันก็เลยมาทานอาหารชิลๆชมบรรยากาศไปนะคะ นี่ก็คือตอนนี้ร้อนอยู่ก็เลยหันหน้าเข้ามานั่งทานพิซซ่าเอยอะไรเอยจ้า แล้วก็ นี่ทุกคน คือบรรยากาศร้านนั่งสบายมากเลยค่ะทุกคน เนี่ย คือถ้ามาตอนกลางวัน ไม่ใช่กลางวันประมาณแบบ 4-5 โมงอะ พระอาทิตย์กำลังตกดินก็คือมาชมพระอาทิตย์คือดีมากทุกคน หรือแบบมา feel แบบกลางคืนอย่างเงี้ยก็คือดีไปอีกแบบนึง แต่ว่ามากลางวันจะดีกว่า แบบประมาณจะได้ถ่ายแบบ2 feel เนาะ ระหว่างทานเสร็จนะคะ แตมก็ได้สั่งค็อกเทลมาดื่ม อันนี้สวยมากๆเลยทุกคนดูดิเป็นวิวแบบ Vanilla Sky จริงๆ มานั่งจิบเบาๆ ชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะนี่ บรรยากาศคือชิลมาก อันนี้แตมนั่งอยู่ข้างนอกนะ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะทุกคน แล้วรสชาติอร่อยด้วยนะคะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียว เรียกได้ว่าข้างบนนะคะจะ top ด้วยเป็นแผ่นน้ำตาลแล้วก็เป็นสกรีนรูป แล้วก็รสชาตินะคะจะเปรี้ยวหวานคือเหมาะกับสาวๆแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศคือ feel แบบ บรรยากาศดี อันนี้เป็นในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์นะคะแต่ก็ได้มานั่งชิลๆแล้วก็ถ่ายรูปเก็บรูปเบาๆนะคะมุมนี้ก็
นั่งชิลๆชมพระอาทิตย์ตกดินก็คือ Vanilla Sky ค่ะตามรูปเลยค่ะทุกคน
อย่าพลาดนะคะ
สวยมากคือใครมาก็อย่าลืมพลาดอย่าลืมสั่งนะทุกคนดูดิแบบชิลๆฟินๆชมแบบวิวแบบโอ้โหสุดอลังการทุกคน แบบโอ้ย เกินจะพูด ดีมาก ก็มุมที่ถ่ายก็คือเรามาถ่ายก็ต้องมาถ่ายตรงเคาน์เตอร์บาร์ก็สวยไปอีกแบบ
ที่ห้ามพลาดก็คือเป็นมุมยื่นๆนะคะ แต่คนเยอะตัมก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ อันนี้ก็มันฟ้าเริ่มมืดหน่อยแล้วนะคะทุกคน ทุกคนดู บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน นี่ค่ะ ต่อแก้วที่2ไปเลยค่ะ ทุกคนดู ให้ดูบรรยากาศสุดจึ้งนี่ทุกคน feel แบบโอ้โหทุกคนดีมาก ก็คือแบบแชงเกลียแต่ไม่แน่ใจว่าที่ร้านเขาเรียกว่าเมนูอะไรเป็นแบบ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคน แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคนดูมุมสีบนต้นไม้นะคะเขามีกิมมิคก็คือเขาจะมีเป็นพระจันทร์ข้างบนด้วยค่ะทุกคน นี่กลางคืน ต่อด้วยของหวานค่ะตามสั่งเป็นชีสเลมอนชีสพายแล้วก็เป็นอะไรสักอย่างเป็นแมคคาเดเมียอร่อยมากทุกคนแมคคาเดเมียจะหวาน หวานนัวๆแต่ถ้าเป็นพวกชีสพายอันเนี้ยมันจะแบบ ไม่เลี่ยน แล้วก็มีสั่งน้ำปั่น นี่คือบรรยากาศเดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกรอบนึงนะคะทุกคน นี่
ค่ะ ก็เริ่มบรรยากาศก็เริ่ม มืดแล้วนะคะ ก็พระอาทิตย์ท้องฟ้าก็เริ่มแดงๆแล้วเขาก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วค่ะ
จะพาไปเก็บมุมนะคะ เป็นมุมบนต้นไม้ค่ะ สวยมากเลยทุกคน เป็นมุมแบบที่ควรห้ามพลาดนะคะ แต่แนะนำถ่ายกลางวันจะสวยกว่าค่ะ แต่ตอนนั้นคนเยอะตามหิวก็เลยนั่งทานอย่างเดียว ก็เลยมาเก็บให้ตอนทานเสร็จนะคะ ที่เห็นเดินแบบนี้ก็คือ พอดีได้ยินเสียงตุ๊กแกนะคะ ก็จะเดินแบบเกรงๆนิดนึง แต่ขึ้นไปแล้วไม่มีอะไรค่ะ เพราะกลัวตุ๊กแก ก็เลยมาชมบรรยากาศข้างบนของร้านไปแบบนี้ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มแดงๆ คือวันนี้ท้องฟ้าสวยมากทุกคน แบบเรียกได้ว่าเป็น Vanilla Sky สมชื่อจริงๆเลยค่ะทุกคน นี่บรรยากาศ feel กลางคืนนะคะ ทุกคนจะได้บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ
แล้วขอบอกนะคะ ใครสายดื่มตอนนี้เขามีดนตรีสดแล้วนะคะ ฟินมากๆเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวตามไปพาไปชมมุมที่ห้ามพลาดต้องอย่าลืมมาเก็บนะทุกคน คือตอนกลางวันนะสวยมาก แต่ตอนกลางคืนก็สวยมากเช่นกันนะคะ เผื่อหลายคนยังจะไม่รู้ อันนี้ตามใช้กล้อง iPhone 13 ถ่ายนะคะ ทุกคนดูดิ feel ท้องฟ้ามันจะแดงๆ แล้วแบบ ดูทุกคน สวยมาก ก็มานั่งทำคอนเทนต์ต่างๆตรงนี้นะคะทุกคน ชอบมุมนี้เหมือนกันนะคะ แต่กลางวันก็อาจจะแดดแรงนิดนึงแต่ถ่ายรูปสวยเหมือนกันค่ะ เป็นมุมยอดฮิตของที่นี่เลยก็คือห้ามพลาด นี่ทุกคนเดี๋ยวดูบรรยากาศมีข้างในต้นไม้นะคะ จะมีพระจันทร์ใหญ่ๆ แล้วก็บรรยากาศข้างนอกก็คือนั่งสบายมากเลยทุกคน Vanilla Sky Bangpha นะคะทุกคน Vanilla Sky สมชื่อจริงๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมพันล้านนะคะ ที่ เห็นจากร้านนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆทุกคน แล้วก็ก่อนกลับเราก็จะมาให้ชมบรรยากาศข้างในนะคะทุกคน เรียกได้ว่าอาหารวิวหลักล้านราคาหลักร้อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วคลิปต่อไปตามจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย